ตอนนี้เราอยู่เลนซ้ายเลยนะ โอเคเร่งไปเรื่อยๆครับ ระวังรถทางซ้ายจะออกมานะ เห็นไหมเราใช้เกียร์2อยู่นะ ก็ให้อยู่ ถนน ฝั่งคู่ขนาน ฝั่งนี้เลยนะครับด้านในเขาเรียกว่าเส้นทางหลักนะครับ เส้นทางหลักก็คือเป็นเส้นที่รถสามารถใช้ความเร็วได้ นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเส้นทางด่วนนะครับเพราะว่า สามารถทำความเร็วได้ของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าด้านนอก อยู่ด้านนอกก็คือเส้นทาง คู่ขนาน ด้านในเขาเรียกว่าเส้นทางอะไร หลักนะครับตอนนี้เราขับมานะครับอยู่ที่ ประมาณกิโลเมตรที่18ของถนนบางนาตราดนะ โอเคครับระวังรถ3ล้อข้างหน้าด้วย โอเคครับตอนนี้เราใช้เกียร์2อยู่นะ ไปเกียร์2เรื่อยๆเลย โอเครักษาซ้ายไว้ ถนนฝั่ง คู่ขนานเนี่ย มีทั้งหมด3ช่องทางจราจร ครับตอนนี้น้องนี่ถือว่าเป็นมือใหม่ใช่ไหมก็ให้อยู่เลนไหนไปก่อน เลนซ้ายก่อนนะแต่ว่าเลนซ้ายต้องระวังอะไรรู้ไหมรถจอดรถเข้าออกซอย
ซ้าย
นะครับต้องระวังโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเพราะรู้สึกว่า มีรถ ข้างหน้าเราจอดขวางอยู่เลนซ้ายของเราใช่ไหมโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาระวังมอเตอร์ไซค์ โอเคให้รถคันสีเทานี้ออกไปก่อนโอเคโอเคให้ท้ายรถขับพ้นละนะครับระวังรถกระบะอีกคันนึงนะ โอเคหลังโอเคไปได้เลยครับโอเคแล้วก็มองข้างหน้านะครับ ก็ จากเดิมเมื่อกี้จะเห็นว่ามีกี่ ช่องทางจราจร3ใช่ไหม3แต่นี้ก็เป็น3นะแต่เพียงแต่ว่า3เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าขยับมาทางด้านขวา
สามเหมือนเดิม หลบแล้ว
นะครับขยับมาทางด้านขวา ไปต่อนะครับตอนนี้ใช้เกียร์2อยู่นะ ไปเกียร์2เรื่อยๆเลย ระวังรถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าที่เขาช้าอยู่ระวังคนเดินด้วยระวังมอเตอร์ไซค์ด้วย โอเคระวังมอเตอร์ไซค์สวนด้วย <laughs> มีทุกรสชาติ <laughs> ทั้งรถจอดรถสวนคนเดินนะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก
รถเยอะ
โอเค ข้างหน้ารถเยอะด้วย ระวังมีรถจอดคล่อมเลนเราอยู่นะ ขยับออกขวามองขวาก่อนเปิดไฟเลี้ยวขวานิดนึง มองขวานิดนึงขวาพอขยับออกไปได้ไหมได้เนาะโอเคเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ขยับรถไปทางซ้ายก่อนจะเข้าซ้ายก็มองซ้ายก่อนจะขยับออกไปทางขวาก็มองขวาเปิดไฟให้ข้างหลังเขารู้ด้วยว่าเราจะขยับรถเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเขาจะได้ระวังเรามากขึ้นนะโอเคปลอดภัยแล้วเร่งเพิ่มนิดนึง เร่งเพิ่มอีกเดี๋ยวครูจะให้เข้าเกียร์3แล้วเร่งเพิ่มอีกครับเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ไม่เป็นไรอีก ให้เข็มขึ้นมา40กิโลเมตรรอบขึ้นมา 2,500 รอบได้ละเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนแล้วยกเท้าขวาจับแป้นคันเร่งโอเคจากเกียร์2ขึ้นมาว่างแล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆสวย ใช้แรงเยอะเกินไป <laughs> มือหลุดออกมาจากที่หัวเกียร์เลยใช่ไหมเราต้องระวังอะไรรู้ไหมเล็บยาวๆเนี่ยอาจจะไปกระแทกกับคอนโซลหน้ารถเนี่ยอาจจะทำให้เล็บเราเนี่ยฉีกได้อาจจะทำให้สนข้อมือได้ต้องระวังเพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ที่ใช้มือจับ ที่หัวเกียร์นะไม่ต้องใช้แรงเยอะ นะครับจริงๆแล้วว่าการเปลี่ยนเกียร์หรือการเข้าเกียร์เนี่ย ไม่ต้องใช้แรงเยอะถ้าเราได้เหยียบคลัตช์สุด นะครับ จะมีจังหวะในการเข้าเกียร์อยู่นะครับไม่งั้นแล้วอาจจะบาดเจ็บได้ ซอยวัดบัวโรยอีกไกลไหม อีกพักหนึ่งไหม
น่าจะสะพานลอยข้างหน้า
โอเคใกล้ถึงแล้วบอกครูด้วยนะครูจะได้ช่วยดูรถให้นะตอนนี้กำลังจะขับไป
ใช่หรือเปล่า
เปรียบเสมือนกับว่าเราขับไปทำงานนะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเรานะครับเพราะว่า
ค่ะ
น้องนิเนี่ยจะต้องใช้คันนี้เนาะขับจากที่บ้านนะที่อยู่ซอย
หัวเชียงวัดศรีวลีน้อย
วัดศรีวารีน้อยนะครับขับไปที่โรงงานแถว ซอยวัดบัวโรยนะครับซึ่งซอยวัดบัวโรยอยู่บนถนนบางนาตราดที่เท่าไหร่นะประมาณ
20กว่า23 24หรือเปล่า
ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ <laughs> ระวังรถกระบะทางด้านซ้ายด้วย เขาออกมาไหมเข้ามาผ่อนคันเร่งก่อนแต่เบรกช่วยนิดนึง โอเคเขาหลบให้เราละเราไปต่อได้เลยอันนี้คือถือว่าเลี้ยวออกมาแล้วดีคือเลี้ยวออกมาแล้วหลบให้รู้ว่าช้ากว่าเราเขาเลี้ยวออกมาแล้วหลบให้เราถือว่า ก็ปลอดภัยกับเราด้วยเนาะ เพราะนั้นเวลารถที่กำลังจะเลี้ยวออกมาเนี่ย นะครับเราขับในทางตรงต้องระวังนะเพราะบางครั้งเขาเลี้ยวออกมาแล้วข้ามมาฝั่งเลนของเรานะ ต้องระวังด้วยจะมีอะไรจะได้เบรกได้ทันท่วงทีนะคันนี้เขาเปิดฉุกเฉินนะเขาจะจอด มีรถข้างหน้าจอดขวางอยู่เปิดไฟเลี้ยวขวาโอเค สลับมองขวาดูแท็กซี่เห็นไหม แท็กซี่หน้ารถเขาเร็วขึ้นโทษทีแท็กซี่หน้ารถเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแสดงว่าเขาเร็วกว่าเราใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเลนไปหาเขาไม่ได้ นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเลนไปหาเขา รถเราต้องเร็วกว่าเขานะครับ เราขับที่ 80 มองกระจกมองข้างด้านขวาเห็นหน้ารถเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยนั่นแสดงว่ารถทางขวาอาจจะขับที่ความเร็ว 90 หรือ 101 แต่ถ้าเราขับความเร็ว 80 มองกระจกขวาหน้ารถเขาเล็กลงเล็กลงนั่นแสดงว่าเราเร็วกว่าเขานะ
สะพานลอยข้างหน้า
เราเปลี่ยนเลนไปหาเลนเขาได้
เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
สะพานลอยคนข้ามถนนใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เล็กๆก็อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลบางนา2สิ
ใช่ค่ะตรงข้าม
โอเค เร่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้องนี่ใช้เกียร์อะไรอยู่
เกียร์สามค่ะ
เกียร์3เดี๋ยวก่อนที่จะเลี้ยวนะ ให้รถลงไปเกียร์2 เราจะเลี้ยวเป็นเกียร์3เนี่ยรถจะเร็วเกินไปและอันตรายโอเคนะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
รถเลยนะคะ
เท้าขวากดเบรกนิดนึงเท้าขวากดเบรกก่อนกดเบรกให้ช้าลงก่อนเท้าขวากดโอเคแล้วก็จากเกียร์3ผลักลงมาเป็นเกียร์ว่างใช่ไหมแล้วดันซ้ายสุดดันลงก็คือเกียร์2
เกียร์สอง ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็รถรอเลี้ยวกันอยู่นะ โอเคอย่าไปใกล้ท้ายรถใหญ่มากนะครับเว้นระยะโอเคเบรกปล่อยมาก่อนถูกตอนนี้รถหยุดแล้วเราสามารถออกตัวด้วยเกียร์2ได้ถ้ารถเราเบานะ แต่ถ้ารถหนักๆต้องออกตัวด้วยเกียร์1เสมอนะจะได้ ย่นระยะเวลาในการเปลี่ยนจากเกียร์1เป็นเกียร์2นะแต่ถ้าน้องนี้เก่งแล้วนะครับครูแนะนำว่าให้ออกตัวด้วยเกียร์1ไปเลย นะครับดีกว่าเนาะพอเก่งแล้วอะไรก็ง่ายไงแต่ถ้าเรายังไม่เก่งเราออกตัวด้วยเกียร์1บางทีปล่อยคลัตช์ไม่ดีรถกระตุกดับนะครับปล่อยคลัตช์ไม่ดีรถกระตุกดับอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำให้เราเสียสมาธิอาจจะทำให้เราตื่นเต้น
ใช
นะครั่บรถข้างหลังก็ต่อท้ายเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถเราเบา เบรกไม่กดนะถ้ารถเราเบาออกตัวด้วยเกียร์อะไร
เกียร์สอง
นี่แหละคือเกียร์2แล้วปล่อยมาแล้วพอปล่อยมารถเคลื่อนแล้วก็ค้างไว้ถูกครับค้างไว้นิดนึงก่อนให้รถเคลื่อนต่อไปอีกสักพักนึงแล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมดเห็นไหมรถก็จะไม่ดับ นะครับแล้วก็พอเราเรียกไปสักพักหนึ่งเราก็เป็นเกียร์3เป็นเกียร์4ได้เร็วเลยนะครับ ปล่อยเบรกก่อนนะ เราจะไป เราต้องปล่อยเบรกออกมาก่อนนะครับ ถ้าปล่อยเบรกแล้วรถไหลแสดงว่าตรงนั้นคือจุดที่ลาดชันให้ปล่อยคลัตช์ก่อนพอปล่อยคลัตช์ให้รถมีกำลังนะครับ เราถึงปล่อยเบรกได้รถก็จะไม่ไหล เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายไม่มีใครแซงซ้ายเราขึ้นมานะ โอเคแต่เบรกช่วยนิดนึงเหยียบคลัตช์ลงไปถ้าเราแตะเบรก ช่วยแล้วนะครับรถยังเร็วอยู่อันตรายอยู่ก็ต้องแตะเบรกลงไปอีกกดเบรกลงไปอีก นะครับเพื่อที่จะป้องกันให้รถไหลไปเร็วนะ โอเคนะครับปล่อยเท้าซ้ายปล่อยแล้วค้างไว้ ค้างไว้ดีมากดีมากโอเค รถเคลื่อนแล้วปล่อยที่เหลือเลยดีครับนี่คือเข้ามาที่ ปากซอยถือว่าเป็นปากซอยวัดบัวโรยได้ไหม โอเคกดคันเร่งได้เลยครับกดคันเร่งได้เลย
ใช่ค่ะ ทางแคบมาก
ไม่เป็นไรครับก็ แคบก็ฝึกไว้ดีนะครับ เพราะว่านี่คือ ถนนจริงๆ ที่น้องนี้จะต้องขับ จาก ซอยวัดศรีวารีน้อยเข้ามาทำงานที่ซอยของ อะไรนะถนนจริงๆเขามีชื่อถนนไหมหรือเขาเรียกกันจนติดปากว่าซอยวัดบัวโรย
ใช่ค่ะ
เขาเรียก แบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคครับปล่อยคันให้หมด แล้วก็กดคันเร่งเบาๆโอเค นะซอยแคบรถเยอะด้วยเนาะ โอเคพอรถตรงถนนตรงปุ๊บคืนกลับดีครับ เร่งคันเร่งต่อไป เร่งอีกนิดนึงครับเป็นเกียร์2ได้ก่อนแต่ถ้า เราสามารถทำความเร็วได้นะครับคันหน้าอยู่ไกลจากเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเกียร์3แต่ตอนนี้แค่ใช้เกียร์2ไปก่อน ในนี้โรงงานอุตสาหกรรมเยอะเลยเนาะ
เยอะเริ่มเยอะแล้วค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีรถไม่ค่อยติด
ครับ
พอทุกวันนี้มันมี กว่าจะออกจากซอยนี้ได้นะคะ
ยาวเลยใช่ไหมเนี่ยดูสิแถวยาวเลย
ใช้เวลานานมาก
แล้วซึ่ง รถก็ออกทางเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีทางอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยไง นะครับ
หนูก็เลยใช้วิธีทางลัด
รถก็เลยเยอะ รถก็อ๋อจริงๆแล้วมี
<laughs> ออกวัดศรีได้ค่ะ
ออกทางซอยวัดศรีวลีน้อยได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
ทางนั้นก็จะรถน้อยกว่า
รถน้อยกว่า
โอเคครับแต่ไม่เป็นไรเราเอาลองทางนี้ดูนะ ลองฝึกมาเจอถนนใหญ่ๆรถเยอะๆ ส่วนขากลับเราก็ไม่ต้องออกมาจากซอยนี้ก็ได้ใช่ไหม
ออกไปทางโน้นค่ะ
เดี๋ยวขากลับแล้วกันนะเราออกทางลัดแล้วกันเนาะ จ้ะ
เพราะว่าหลักๆแล้วใช้ถนนทางนั้น
ครับ แต่วันนี้ก็คือครูอยากจะให้ลองมาเจอ ถนนใหญ่มาเจอรถเยอะนะครับนี่แหละคือของจริงแล้วฝึกอะไร
นี่แหละของจริง รถบรรทุกเยอะ
ใช่เรามาฝึกอะไรที่ยากๆนะแล้วเราไปขับจริงๆอ่ะรถน้อย ถนนโล่งอันนี้ยังไงก็ง่ายแล้วถูกไหม ถ้าเราเจออะไรที่ยากๆกว่านะ แล้วเราไป ขับรถที่รถน้อยเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย ข้างหน้ามีรถจอดอยู่โอเคเหยียบเบรกก่อนเหยียบคลัตช์ช่วยโอเคขยับขวามองขวาก่อน สลับมองข้างหน้าด้วยเปิดไฟเลี้ยวดีโอเคปล่อยเบรกก่อนปล่อยคลัตช์ แล้วก็จะเข้าซ้ายมองซ้ายโอเคปล่อยคลัตช์มาแล้วกดคันเร่งต่อ
โอ้มันเริ่มเยอะแล้วไม่เคยมาทางนี้นาน
ครับ เพิ่มความเร็วได้อีกนิดนึง ดี เอามอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ <laughs> เจอทุกเหตุการณ์ มีรถจอดข้างทางนะเดี๋ยวเรายังตรงต่อไปใช่ไหมระวังมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
โอ๊ย
ใช่ปะ
ค่ะ
โอเค กีตกหลุมไปหน่อยเนี่ย ขยับออกขวามองขวาด้วยเผื่อมีมอเตอร์ไซค์แซงขวาเราขึ้นมา เราจะได้หลบรถคันนี้ได้ง่ายขึ้น เราเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งดูสิ ว่างขึ้นมาว่างก่อนซ้ายขึ้นโอเค เบรกเรากดอยู่ไหม กดอยู่นะรถข้างหลังถ้ารถไหลเราต้องกดเบรกก่อน ถ้ารถไหลเราปล่อยเบรกก่อนแล้วรถไหลแสดงว่าพื้นที่ลาดชันต้องปล่อยคลัตช์นิดนึงปล่อยคลัตช์นิดนึงเอาแล้วก็ปล่อยคลัตช์ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ปล่อยเบรกได้เลยดีครับ ที่ลาดชันปล่อยเบรกก่อนไม่ได้โอเคเล็กๆอีกนิดนึงที่ลาดชันต้องปล่อยคลัตช์ก่อน ให้เหมือนกับมีกำลังมีแรงม้าออกไปนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเบรกเพื่อป้องกันไม่ให้รถไหล เร่งต่อครับโอเคทางตรงๆก่อนนะแล้วเราจะเพิ่มความเร็วเป็นเกียร์2เร่งอีกโอเคได้ยินเสียงรอบแล้ววูดเปลี่ยนเกียร์2เหยียบคลัตช์ว่างซ้ายลงโอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมา โอเคครับแล้วก็กดคันเร่ง นะครับคลัตช์ค่อยๆปล่อยมาให้หมดแล้วถึงจะกดคันเร่งได้ ลงรถข้างหน้าโอเคเขาเลี้ยวออกมาไม่เข้ามาในเลนเราแล้วก็ไปต่อได้เลย
ซ้ายข้างหน้าค่ะ
โอเค เรามาเกียร์2อยู่ใช่ไหม เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อนเผื่อมีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาช้าๆนะครับเราใช้เกียร์2เลี้ยวได้ มองในซอยมีใครจะเลี้ยวมาไหมไม่มีนะโอเคโมระวังคนด้วยระวังคนด้วยมีคนอยู่โอเคหักไปทางขวา ไปดูรถคันนี้ก่อนดูรถคันนี้ก่อนเขาดูเหมือนช้าๆระวังช้าๆอย่าไปใกล้เขาเขาไม่ได้เปิดไฟนะมองขวาได้ไหมมีรถสวนมาไหม
ได้ ไม่มีค่ะ
โอเคใกล้ถึงที่ทำงานยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว โอเคไฟเลี้ยวปิดดีครับ ที่ทำงานอยู่ทางด้านขวาหรือซ้าย
นี่ค่ะขวา
ขวา
เมโกราโต
แม็ก
เมโก
โก้ ช้าๆ แม็กโก้นี่มีสาขาอยู่ตรง
มีนบุรีค่ะ
เป็นบุรีด้วยใช่ไหม
สาขาหนึ่งอันนี้สองเอ้ยนั่นสองบางนาตราดสองอันนี้สาม
ใช่ บางนาตราดจะมีอยู่ข้างๆในซอยวัดอะไรนะ อีกที่หนึ่งใช่ไหมถ้าครูจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ มันจะมีสามโรงในไทย
ใช่ใช่โอเคช้าๆนิดนึงเหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบเบรกก่อนเดี๋ยวครูให้กลับไปเป็นเกียร์หนึ่ง ฝั่งซ้ายจริงๆแล้วเราจอดได้ไหม
จอดได้ค่ะ
ได้ไหมโอเคช้าๆก่อนเดี๋ยวครูกำลังหาที่จอดเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งก่อน นั่นแสดงว่าการจอดแบบนี้เป็นการจอดแบบแนวทะแยงนะ เนี่ยคือจอดแบบทะแยง นะครับโอเคไปครับ มองรถทางขวามีใครไหม ไม่มีใครปล่อยรถไหน
ตามหลักแล้วเราต้องจอดไว้ตรง
ไปครับไป ดูก่อน นี่คือท่านทางด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าการจอดรถแนวทะแยงนะครับรถทุกคันจะเห็นเลยว่า นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับนำหน้ารถเข้าไปจอดนะครับ ดูซิมีที่จอดว่างไหม ช้าๆก่อนนะเผื่อมีที่ ยังไม่มีที่
ข้างนี้
นี่ข้างนี้ต้องกลับรถแล้วมาข้างนี้ใช่ไหมต้องกลับรถไปกลับรถข้างหน้า นี่ข้างนี้ว่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างด้านซ้าย ครับเราจะกลับรถนะมีรถใครออกมาจาก โรงงานไหม ทางซ้ายขึ้นไปนิดนึงนะครับให้เห็นชัดๆก่อนแล้วเราค่อยหมุนขวาให้สุดโอเคไม่มีนะโอเคหมุนขวาให้สุดมีรถทางขวามาไหมไม่มีฝั่งโรงงานฝั่งนู้นไม่มีหมุนให้สุด
ไม่มี
มองให้ทั่วแล้วหมุนให้สุดดีครับ โอเคขึ้นกลับ โอเคครับใช้เกียร์หนึ่งเกียร์นี้เนาะ
ค่ะ
โอเค จะหาที่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น นะครับช้าๆเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อน โอเคช้าลงช้าลงช้าลงปุ๊บช้าลงหยุดรถก่อนหยุดรถก่อนหยุดจุ๊บ ทีแล้วตรงเนี้ยจะมีว่างอยู่2ช่อง ใช่ไหมว่างสังเกตดีๆมีว่างอยู่2ช่อง ตามเทคนิคของครูนะที่ครูสอนนักเรียนนะ ถ้ามีรถ อีกคันหนึ่งตรงนี้ อีกคันหนึ่งตรงนี้นะ ในตำแหน่งที่นั่งคนขับของเราเนี่ยนะให้ปลายกระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยทะแยงตรงกับป้ายทะเบียนของรถคันซ้ายก่อนที่อยู่กับช่อง
ไอ้หนึ่งสองเหรอ
ไม่คันนี้เราไม่นับ
หนึ่ง
ปลายกระจกมองข้างด้านซ้ายทะแยงตรงกับ ท้ายรถตรงป้ายทะเบียนของรถคันที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีรถลองนึกภาพออก เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดรถของเราคือคันที่เท่าไหร่สอง
อันที่สอง
ส่วนกระบะคือคันที่เท่าไหร่
อันที่สาม
ถูกต้องโอเคนะและเราก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งนะสำคัญคือเราต้องปล่อยให้รถไหลช้าๆโอเคครับตอนนี้ขยับขึ้นไปนิดนึง ขยับไปตรงๆก่อนโอเคอีกนิดนึง ตอนนี้ยังไม่ได้ตำแหน่งเท่าไหร่โอเคพอ นี่สมมติพอหยุด สมมติตอนนี้ประมาณนี้แหละ โดยประมาณนะมีรถคันนี้อยู่นะ ให้ไปกระจกนะอยู่ตรงกับกลางรถก็คือประมาณป้ายทะเบียนของรถคันที่หนึ่งนะเราเลี้ยวซ้ายก็ไปจอดเป็นคันที่สองนะโอเคเสร็จแล้วก็เบรกไม่กดนะ ปล่อยคลัตชช้าๆแล้วก็ค่อยๆหมุนซ้ายปล่อยคลัตชช้าๆ ให้ปลายกระโปรงหน้ารถทางด้านขวาชิดมาทางรถกระบะไว้โอเคแล้วก็หมุนอีกครับหมุนอีกช้าๆเหยียบคลัตช์ไว้เหยียบคลัตช์ถ้าหน้ารถเราเข้าไปใกล้รถกระบะเราต้องหักเพิ่มถูกต้องถูกต้อง มองปลายกระโปรงด้านขวาสุดเลย นะครับ ช้าๆเหยียบคลัตช์ไว้เหยียบเบรกไว้นิดนึง เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบเบรกด้วยเหยียบเบรกด้วยเหยียบเบรกหยุดเหยียบเบรก ให้รถเรา นะครับขนานนะครับไปกับรถทางด้านขวากับรถทางด้านซ้าย โอเคครับเสร็จแล้วก็ ขนานยางขนานแล้วคืนอะไรกลับเมื่อกี้เราหมุนท้ายคืนอะไรกลับโอเคพอละโอเคอีกช้าๆหยุดก่อนช้าๆคืนให้ครบให้ครบช้าๆโอเคเดินหน้าต่ออีกนิดนึงระวังเสาไฟฟ้าด้านซ้ายด้วย พอหยุด นี่คือขนานแล้วเพียงแต่ว่ารถทางซ้ายไม่มีก็เลยกะยากนิดนึง แต่สิ่งสำคัญคือ รถเราต้องช้ามากๆนะครับ สมมติว่า จอดรถตรงหน้าที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเย็น ขับกลับโอเคครับก็เข้าเกียร์ถอยหลัง เก็บคลัตช์นะ กดเข้าไปก่อน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องหยุดก่อน ไม่แน่ใจเข้าเกียร์ถอยหลังใหม่เข้าเกียร์ว่าง ว่างนะกดลงไปไม่ต้องยกละว่างละกดเลย ปุ๊บ โอเคอันนี้ชัวร์แน่นอน เดี๋ยวเราจะต้องถอยหลังใช่ไหมให้ท้ายรถไปทางด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้หน้ารถไปทางด้านไหน
ขวา
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหมุนซ้ายแต่ตอนนี้ยังไม่หมุน
อืมซ้าย ต้องตรงก่อน
ถอยไปตรงๆก่อนถูกต้องมองไปทางด้านหลังมีใครเดินอยู่ข้างหลังไหมตอนนี้เป็นที่ลาดชันใช่ไหมปล่อยเบรกก่อนรถไหลไปข้างหน้าถูกต้องช้าๆดูข้างหลังด้วยเปิดไฟฉุกเฉินด้วยจ้ะเปิดไฟฉุกเฉิน หันไปมองข้างหลังหน่อย โอเคซ้ายไม่มีใครขวาล่ะ ถอยอีกครับถอยอีกระวังมอเตอร์ไซค์ช้าๆช้าๆตอนนี้เริ่มเที่ยงแล้วนะคนจะเริ่มออกมากินข้าวแล้วโอเคช้าๆให้ปลายกระโปรงหน้ารถอยู่ประมาณล้อหลังของรถคันทางด้านขวามือและให้หักซ้ายสุดโอเคหักซ้ายสุด ปล่อยรถไหลด้วยแล้วหักซ้ายสุด หักซ้ายสุดใช่ไหมท้ายจะปัดไปทางด้าน ท้ายรถนะจะปัดไปทางด้านซ้ายนะเพราะฉะนั้นถ้ามีรถคันนี้อยู่เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไปพะวงมากแต่เราต้องพะวงรถทางด้านขวามือนี่คันสีขาวนี้เพราะเวลาน้องนี่หมุนอะไรไปทางด้านซ้ายท้ายจะปัดซ้ายแต่หน้าจะปัดไหนขวาระวังหน้ารถเราจะปัดชนท้ายรถเข้าไหมโอเคมองซ้ายมองขวาแล้วหันไปมองข้างด้านหลังด้วยเผื่อมีรถจอดอยู่
ปัดขวา
ยังถอยได้ไหม ถอยได้อีกไหม
ได้ค่ะ
ถอยได้อีกถอยอีกครับแล้วดูซ้ายด้วยดูรถ ด้วยหันไปมองให้ทั่วๆเลยถอยอีกครับถอยอีกยังถอยได้อีกใช่ไหม
ได้ค่ะ
อีก ให้มองซ้ายไปก่อน โอเคโอเคถอยอีกแล้วก็หยุดพอคิดว่าพอยังพอแล้วหยุดโอเคขึ้นกลับ
พอแล้ว
แล้วก็ เข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์หนึ่งไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเราแล้วมั้ง
เอ๊ะ
<laughs> บีบแต่อะไรก็ไม่รู้ เข้าเกียร์หนึ่งจ้ะเข้าเกียร์หนึ่งจ้ะ
ได้นะ
โอเคหักขวาเพิ่มหักขวาเพิ่ม ออกรถข้างหลังมาไปครับ โอเคขึ้น โอเคครับตรงไปครับตรงไป แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย นะครับให้เขาแซงขวาไป โอเคนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับในการฝึกนักเรียนนะครับขับจาก ที่บ้านนะครับมาที่ทำงานนะครับ